อ่า สวัสดีเด็กๆ เดี๋ยววันเดี๋ยวอ่ารูปนี้เราจะมาครูจะมาสอนวัด โครงจะมาสอนวาดโครงสร้างอ่าทรงกระบอกแนวนอนทรงกระบอกแนวนอน เพราะว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วเราจะไม่เราจะวาดรูปอะเราไม่จะไม่เจอแบบว่า แนวตั้งเสมอไป เราต้องเติมแบบว่าหุ่นที่มันเป็นแนวนอนบ้าง อันนี้ถ้าเราเข้าใจหลักของทรงกระบอกแนวนอน เราก็จะวัดได้นะเราก็จะวาดได้อืมแต่ว่าไอ้รูปทรงกระบอกแนวนอนครูไม่อยากให้เราวัดเยอะ อาจจะใช้การคาดคะเนเอา แต่มันก็จะมีสูตรในการการขึ้นการอะไรอยู่ อ่ะ เดี๋ยวครูทำให้ดูนะ อ่ะ นักเรียนเห็นเห็นมุมตรงนี้ไหม เนี่ยมุมตรงนี้ที่มันมาจดตรงนี้ นั่นแหละนี่สำคัญมาก เราต้องหาองศาตรงนี้ให้ถูก เวลาที่เราจะดึงองศานี้ไปให้เราเห็นไหม ให้เรากะคาดคะเนโดยการวัดดูเนี่ยว่ามันมุมมันจดยังไงแล้วล็อกมือไว้ อ่ะ แล้วมาใส่ของเรา อ่ะ เราอาจจะวาดขึ้นมาก่อนสักเส้นหนึ่งก็ได้ ว่า เอ๊ะ ความเฉียงมันน่าจะประมาณแถวๆไหน อืม ถูกไหม แล้วเราก็ลองเช็คดู ปึ๊บ อ่ะ เทียบดูของเราดิ ใกล้เคียงไหม โอเค ความเฉียงถูก เห็นไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วให้หาเส้นแกนกลางมันขึ้นมา เส้นแกนกลาง นะ เส้นแกนกลางจำไว้เสมอเนี่ย เส้นแกนกลางมันจะตั้งเนี่ย เส้น เส้นฐาน เส้นฐานหน้า กับเส้นแกนกลางเนี่ย มันจะตั้งฉากกัน อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ เราก็ขีดให้มันรู้สึกว่ามันตั้งฉากกัน เพราะอันนี้มัน อันนี้มันเอียงไปอย่างนี้ใช่ไหม เราต้องขีดยังไงให้มันรู้สึกว่ามันตั้งฉากกัน เออ ขีดยังไง เออ เห็นไหม ให้มันรู้สึกว่ามันตั้งฉากกันนะ ถ้าไม่ฉากแสดงว่าผิด แสดงว่าต้องผิดส่วนใดส่วนหนึ่ง เราก็ต้องปรับ อ่ะ แสดงว่านี่ต้องเอียงลงนิดนึง เห็นไหม ให้มัน ให้มันฉากกัน เก้าสิบ องศา อืม ปรับมันให้มันถูก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วให้เรา ไอ้เส้นตรงเนี้ยที่ครูเช็คมา ความเฉียงตรงเนี้ย แต่ครูจะเขียนเป็นเส้นตรงนี้นะ เนี่ย ครูจะเขียนเป็นเส้นตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือตัวอย่าง มันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม จะวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ อืม เส้น เส้น เส้นนี้คือ คือเส้นตรงนี้นะลูก นะ ที่ครูกะมา แต่ว่า แต่ว่าครูจะ จะวัดจากตรงนี้นะ เพราะมันเห็นได้ชัดกว่า มันเห็นได้ชัดกว่า เพราะถ้ามาวัดตรงนี้เดี๋ยวงงนะลูก วัดจากตรงนี้ก่อน อ่ะ ต่อไป ต่อไป ถ้าสมมุติว่าเราทำให้มัน ทำให้มันฉากแล้ว ทำให้มันฉากแล้วใช่ไหม แล้วเราต้องหา อ่ะ เราก็กำหนดว่าเราจะเอาทรงกระบอกเรากว้างแค่ไหน อืม แล้วเราก็ดิ่งเส้นไป อ่ะ ตอนแรกดิ่งเส้นไปให้ขนานกันก็ได้ แต่ที่จริงเดี๋ยวมันจะไม่ขนานกัน มันไม่ขนานกันนะ เดี๋ยวแต่ว่าถ้าเรากลัวงงเราดิ่งไปให้ขนานกันหน่อย ดิ่งไปให้ขนานกันคร่าวๆก่อน ปึ๊บ เสร็จแล้ว เรามาเช็คอีกองศาอีกทีหนึ่งว่ามันเนี่ยมันจะตีบสังเกตดีๆเห็นไหมมันจะพุ่งตีบเข้าหากัน คำว่าตีบในที่นี้คือเนี่ยมันเป็นเปอร์มันเป็นทัศนียวิทยาที่วิ่งเข้าหากันชนเข้าหาจุดจุดเดียวกัน เนี่ยมันจะไม่ได้ขนานกันเห็นไหมแสดงว่าเราต้องเช็คยังไงอ่ะเราอาจจะเช็คจากองศาความเฉียงก็ได้ แล้วเรามาเทียบกับงานเราอ๋อมันต้องปรับขึ้นอีกนิดนึง มันต้องปรับขึ้นอีกนิดนึง อ่ะข้างล่างอ่ะข้างบนเออข้างบนล่ะข้างบนเออข้างบนนี่ทิ่มทิ่มมากเลยข้างบนนี่ต้องพุ่งมากเลย อ่ะพุ่งมากมันประมาณแถวแถวนี้ พุ่ง พุ่งมากเลย แต่ว่าก็ต้องเช็คดีๆนะอย่ามั่วนะอาจจะใช้การสังเกตแต่ว่าต้องใช้การเช็คช่วยด้วยไม่งั้นมันจะ มันจะแบบว่ามีถ้าสังเกตเดียวเราสังเกตไม่แม่นมันก็จะผิดปุ๊บต้องขึ้นอีกนิดนึง อ่ะ แล้วต่อไปให้เรากำหนดฐานกำหนดฐาน กำหนดอะไรเราอาจจะกะเอาก็ได้ว่ามันควรจะกว้างเท่าไหร่ตรงตรงฐานข้างหลังมันเนี่ยอืมข้างหลังมันเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเอ่อถ้าเป็นมุมเงี้ยครูว่าไม่แนะนำให้วัดเยอะไม่ให้วัดเยอะถ้าวัดก็วัดก็ได้นะวัดก็ได้หนูก็ต้องเอาเนี่ยเอาตรงนี้เห็นไหมเอาความความกว้างระหว่างตรงนี้ตรงนี้มาวัดกับ เนี่ยความสูงตรงนี้ว่าเป็นกี่ส่วนเห็นไหมมันก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า ก็ว่าไป อืมแต่ว่าครูอยากให้เราคาดคะเนดีกว่ามันจะง่ายกว่า เพราะเราเดี๋ยวเอียงมือผิดมันก็จะผิดองศาอีก นะ อ่ะต่อไปต่อไป ปึ๊บเราได้อย่างนี้เห็นไหม เราได้อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วให้เรากำหนดวงรีตรงนี้มากำหนดว่าส่วนว่าเออมันควรจะกว้างแค่ไหน อืมหรือจะวัดก็ได้นะว่าเป็นกี่ส่วนของความยาวทั้งหมดอืมที่เรากะมาความความยาวตรงนี้เห็นไหมแต่ว่าอ่ะหลักนี้จำเส้นนี้นะเส้นนี้ก็จะไปกับเส้นนี้เห็นไหมเส้นนี้จะขนานก็ยังขนานกันอยู่ นะอืมแล้วเราก็กำหนดส่วนนี้มาเห็นไหม อืมแล้วเราก็กำหนดกึ่งกลางมา นะเนี่ยโครงมันจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ข้างหลังก็เหมือนกันจะแต่หลักข้างหลังจำไว้เสมอข้างหลังมันจะกว้างกว่าข้างข้างหน้านิดนึง เราก็กำหนดให้มันกว้างขึ้นมานิดนึงอันนี้กะเอานะลูก มันวัดลำบากมากเพราะมันเอียง เราก็คาดคะเนเอาพอประมาณเห็นไหมมันจะเป็นเนี่ยโครงจะเป็นเส้นนี้โครงจะเป็นเส้นลักษณะนี้ อืมโครงจะเป็นเส้นลักษณะนี้